ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์อาฮะวันนี้ฮะมากับลูกพี่จะไปเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสในหมู่บ้านหนึ่งเขาว่ากันว่าที่เนี่ยมันเป็นหมู่บ้านคริสต์มาสที่มีต้นคริสต์มาสอันใหญ่ยักษ์อยู่กลางหมู่บ้าน แต่เขาก็ว่ากันว่ามันมีเพื่อนบ้านแปลกๆที่มีนิสัยแปลกๆและตัวเขียวๆเหม็นเขียวเหมือนจักรแล้พี่หรอกแต่หมาเชื่อมั่นว่ามันจะต้องผ่านไปได้ดีแน่นอน มันไม่น่าจะมีเหตุการณ์อะไรแปลกๆหรือน่ากลัวขึ้นในวันคริสต์มาสหรอกจริงไหมอะไปดูกันเลยโฮ้ยพี่หลอก
เฮ้ย husky เรามาเที่ยวที่ไหนกันวะเนี่ย
เราจะไปเที่ยวหมู่บ้านคริสต์มาสกันพี่ล็อกดู
แล้วนี่แกถืออะไรอ่ะ
จุดพลุนี่ไง
อ้าวพลุเอาไว้จุดเราไม่ได้ไว้ฟาดหน้าแกเหรอ
เอ้ยวันจิ้มรูจมูกพี่เหรอ ลูกพี่วันนี้เขาว่ากันว่ามันเป็นหมู่บ้านคริสต์มาสสุดน่ารักหมาจะไปเฉลิมฉลองกันที่นั่น
นี่ไง husky มีรถมารับเราแล้วรีบไปกันเถอะ
ว้าวพอเพื่อนขึ้นมาเร็วเข้าเราจะไปฉลองวันคริสต์มาสกัน
นี่มัน Christmas Eve แล้วในหมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านหนึ่งที่เรียกว่าเชนวิลชาวบ้านนั้นก็ต่างเตรียมตัวที่จะเฉลิมฉลองกัน
ว้าวหมู่บ้านน่ารักมาก
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เชนวิวครับ เวลานี้จะเป็นเวลาที่ดีที่สุดของปีนี้เลยนะครับก็คือช่วง Christmas Eve คืนก่อนวันคริสต์มาสนั่นเอง
ว้าวต้นคริสต์มาสเบี้ยวมากพี่เหรอ
ได้เวลาที่เราจะตกแต่งต้นคริสต์มาสกันแล้วครับทุกคน
เย้ยพี่ล็อกทำไมเราซักเราโหดอ่ะ
เฮ้ย husky ทำไมเราเหลือตัวแค่นี้วะเนี่ย
ทุกคนช่วยกันเอาบอลนะครับไปติดต้นไม้ได้เลย บอลหลากสีจะสีอะไรก็ได้ตามแต่ใจต้องการ
นี่เลยเดี๋ยว husky จัดการเองความไวของ husky
ว่า husky จะมีเทคนิคมาบอก
จิ้มจากข้างล่างก็ได้
ติดแบบใช้พลังจิต <laughs> ใช้นิ้วจิ้มเอานี่ <laughs> โอ้สุดยอด
บันไดอะไรไม่ต้อง
ไม่ต้องใช้นี่ใช้พลังจิตจิ้มเอา
จิ้มเอาจากข้างล่างนี่แหละเพื่อนฝูงเร็วเข้า
จิ้มตูดแกได้ไหมวะ
ลูกพี่ถ้าเราติดไม่เสร็จทำไง
ทำใจ
ถ้าใจเรามองว่าเสร็จมันก็คือเสร็จแล้วเนาะพี่
นั่นแหละ <laughs> husky บนยอดเพียบ <laughs> หลงเหลงมากบนยอดเนี่ยเหมือนแบบคนผมร่วงอ่ะ
เสร็จแล้วอ่ะพี่ชาย
เอาละครับขอบคุณทุกคนมากเลยที่มาช่วยกันติดต้นคริสต์มาสในวันนี้
ยังไม่ทันจะเสร็จเลย husky
เฮ้ยไม่เป็นไรพี่เราแกล้งเราเป็นมองไม่เห็นบ้างก็ได้
ได้เวลาที่เราจะมาเปิดไฟคริสต์มาสกันแล้วครับ 1 2 อะซัม
มาอยากเห็นแล้วเป็นไง ว้าวนี่ไงพี่ล็อกวิบวับเลยยับตา
ว้าววิบวับระยับดวงตูดและดวงตาเป็นอย่างมาก
ยังไงแล้วก็อยู่ในบรรยากาศคริสต์มาสแบบนี้ได้เวลาปาร์ตี้ช็อกโกแลตร้อนกันแล้วครับทุกคนตามผมมาเลยเร็วเข้า
เจ๊ของกิน husky ไม่ปฏิเสธ
จะต้องเป็นคริสต์มาสที่ดีที่สุดของพวกเราอย่างแน่นอนเลยฮะสกูหวังว่าทุกคนจะมีความสุขกันในช่วงวันหยุดแบบเรา
ลูกพี่หมาไม่เอาแล้วช็อกโกแลตนะหมาจะบอลชอย
เฮ้ย <laughs> ห่างไปจากหมู่บ้านไปทางเทือกเขาหนึ่ง มีกรินช์จอมชั่วร้ายอยู่
ฉันเกลียดเวลานี้ของปีนี้เหลือเกิน ทุกคนนะมันดูมีความสุขมีความสุข
แต่ไม่
ปีนี้ฉันจะไม่ยอมให้มันเป็นอย่างนั้น ฉันจะไม่ให้มันเฉลิมฉลอง ฉันจะขโมยคริสต์มาสของมันมา
โอ้ no มีคนวางแผนชั่วร้ายบางอย่าง
husky เพื่อนชวนไปเล่นลากเลื่อนอีกแล้วไอ้เกมลากเลื่อนที่เรา <laughs> หัวทิ่มหัวขมำไปยังอเวจี
แล้วยังไม่เข็ดกันอีกเหรอพี่เหรอ
โอ้โนเขาให้เลือกสีเลื่อนด้วย
เฮ้ยสีแดงสีผ้าพันคอ husky
อันจัดไป
เอาละทุกคนไปเล่นลากเลื่อนกันเถอะ
Let's go ว้าวพี่ล็อกเลือดสีเขียว
นี่จะนั่งหน้าแกจะเป็นหัวหน้า
เฮ้ยผมนั่งนะ
ไอ้แฟง
ลูกพี่เพื่อนเขาไม่ยอมมาขึ้นนะไม่เขาจะตกรถแล้วนะ
ซดช็อกโกแลตด้วยโอ้ย husky มีเส้นมาม่าออกจากถ้วยช็อกโกแลตแล้วด้วย
ลูกพี่เพื่อนตุยแย่ไปแล้วหนึ่งคนเขาตกรถอ่ะ
โอ้ no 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 ว้าว
เจ้ยทำไมมันละเลนะลาดเงียบพี่หรอ
โอ้ no husky ที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ย
ว้าวพวกเราสลบไปจนฟ้ามืดเลยอ่ะ
อย่าบอกนะว่านี่คือหอคอย Grinch Tower
อ๋อใช่จริงๆด้วยครับ เราควรจะปีนขึ้นไปไหมตรงนี้หิมะตกหนาวมากเลย แต่มี The Grinch คนเดียวที่เข้าได้อะ
งั้นเราก็เป็นมนุษย์กลุ่มแรกที่เข้าไปสำรวจกันและกันทุกคน
โอ้นี่มันเหลือจะเชื่อ
อย่างน้อยก็มีทางให้เราขึ้นไปใช่ไหม husky
ใช่เลยพี่เรายังดีกว่าอยู่ข้างนอกนั่นน่ะ
เพื่อนบอกว่าได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง husky กุกกักกุกกัก
เสียงท้อง husky หรือเปล่า
อ๋อ no นี่มันเสียงหิมะกำลังจะถล่มเข้ามาในนี้นี่หว่า
โอ้ no หนีเสือป่าจระเข้หนีจระเข้เจอนาคี
<laughs> อ๋อ no
เราต้องรีบเพ่นแล้วลูกพี่
โกยแล้วค่ะ husky ไม่งั้นจะเป็นกลายเป็นผุยผงกลายเป็นหิมะแน่นอน
ลูกพี่ทำหมาโดนแล้วหล่นทำไง
เริ่มใบลากก่อยเลยแหละนี่ฉันจะเป็นคนแรกที่ถึงเส้นชัย
ลูกพี่รีบไม่มาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เอ้ย แป๊บหนึ่งนะ husky ไอพี่ชายที่ชื่อเชนมันขึ้นมาอยู่นี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะแกดูดิ
เขาวาร์ปได้ว้าวเพื่อนคนนั้นหล่น3 รอบพี่เหรอ เราร้องเพลงให้พี่ชายดีกว่าพี่เหรอ
ดื้อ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 
ดื้อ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 
วัดเข้ามาแล้ว husky
ว้าวพี่ชายตัวเขียวผ่านพี่เหรอ
สุดยอดไปเลยว้าว husky เหลือกันสาวค่ะ
เอาพี่ชายคนเมื่อกี้เข้ามาไม่ทันนะพี่เหรอ
ว้าว เส้นจะแดงผ่าแปดไปเลยทุกคนเรารอดได้
ลูกพี่ที่นี่มันดูแปลกๆไงไม่รู้
แต่มันก็เจ๋งดีนะ husky เหมือนว่าเราจะเป็นมนุษย์กลุ่มแรกที่เข้ามาได้นะเนี่ย
ทำไมมันมีลวดหนามแล้วก็ต้นคริสต์มาสอยู่ในลวดหนามอ่ะ
ทุกคนจะได้ยินเสียงฝีเท้าอะไรบางอย่าง
แล้วต้องเข้าไปซ่อนในตู้
โอ้ นี่ตู้หรือบ้านไม่ได้ใหญ่มาก
โอ้โนนี่มันบ้านของกรินช์นี่นะ
โอ้ไม่ husky เงียบๆเงียบๆเงียบๆเราต้องไม่ทำเสียงดัง ไอ้ใครตดวะ
ได้เวลาที่ฉันจะวางแผนสักที
นี่ก็คือฉันยังไงล่ะ <laughs> หัวเขียวเหมือนสนามหญ้าโศกและเศร้าเหงาหงอยอยู่คนเดียวในวัน
คริสต์มาสพวกมันนั้นมีทั้งปาร์ตี้และช็อกโกแลตและอาหารทุกอย่างรวมทั้งไก่บอนชอนด้วยแต่ไม่คิดจะชวนฉันเลยแม้แต่น้อย ดังนั้นในขณะที่พวกมันหลับคืนนี้เนี่ยฉันจะแต่งตัวเป็นซันตาคลอสและพอพวกมันตื่นขึ้นมาเนี่ยมันก็จะพบกับความโศกเศร้าเหงา sad เพราะมันจะต้องถูกขโมยของขวัญทุกชิ้นไปโดยฉันเอง <laughs>
หางแกไอ้บังอ้อ
เมื่อกี้มันอะไร
หมาไม่ได้ทำหล่นนะพี่ล็อกถึงแม้ว่าเมื่อกี้หมาจะตดก็ตามหมายอมรับก็ได้ว่าหมาตดแต่หมาไม่ได้ทำให้บอนนี่หล่นนะ
ใครอยู่ในตู้เสื้อผ้าออกไปเดี๋ยวนี้เลย
โอ้โนพวกคนพวกเราถูกจับได้แล้ว ฉันจะไปคุยกับกรินช์เอง
สวัสดีครับคุณกรินช์พวกเราหลงทางในป่าเล็กน้อยก็เลยมาขอพักอาศัยในบ้านคุณแป๊บหนึ่งนะครับพวกเราต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ
ใช่แล้วใช่แล้วพวกเราจะออกไปแล้วหมาโง่ใช่ไหมใช่ไหมหมาโง่เนาะ
ใช่ใช่ใช่ฮะ bye bye ฮะ
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งรีบพวกแกได้ยินแผนของฉันหมดแล้วสินนะ
หมาไม่ได้ยินหมามัวแต่ตด
เดี๋ยวแกจะต้องเอาแผนของฉันไปบอกคนอื่นอย่างแน่แท้พวกแกจงตายซะเถอะ
หมาไม่บอกหรอกครับแผนพี่ชายหมาไม่ได้ตั้งใจฟังด้วยซ้ำ
พวกเราก้อย
โนโนโนกอย
ว่า husky มีอะไรจะบอกอะเหลือเราสองคน
ว่ามันต้องตะตอกกระจายตุ้มตุ้มตาตุ้มตุ้มตาเล่นน้ำพี่เราเขาติดเป็นโน
ซดช็อกโกแลตแปร <laughs> เอามันเงิบไปแล้ว <laughs> husky ดูดีๆมันก็เงิบ
แดแด
แต่อะ
ป้าป้าตกใจ ดีแดแด
ยังอีกกันเนี่ยยังไม่หมดเวลาอีกอะ
ลูกพี่เราต้องวนเวียนอยู่แบบนี้อีกนานไหม
ทำไมพวกแกมันวิ่งเร็วขนาดนี้เนี่ย
เอางี้ละกันเรามาทำข้อตกลงกันเล็กน้อย
ตกลงอะไร
ถ้าแกสัญญาว่าจะไม่เอาแผนของฉันไปบอกคนอื่นเนี่ยฉันจะปล่อยพวกแกไปก็ได้นะ
โอ้สัญญาสายันเลยเราจะไม่บอกใครหรอกว่าพี่ชายคนเมื่อกี้มันจะขโมยคริสต์มาสอะ
คืนนี้เราจะจับซานต้าให้จงได้1 ชั่วโมงต่อมาว้าว husky นี่ไงเราทำกับดักจับซานต้าไว้เรียบร้อยแล้ว
นี่กับปีดักเหรอ
ใช่แล้วซานต้ามันจะต้องลงมาปล่องไฟแน่นอน
พี่ออกมานอนรอ
สิ่งที่ต้องทำที่เหลือก็แค่นอนรอจริงๆนั่นแหละ husky เพราะว่าซานต้าเนี่ยจะไม่ปรากฏตัวถ้าเด็กๆยังไม่นอนหลับเข้าใจไหม <laughs> ทุกคน <laughs> ดูท่านอนใน husky
หมาทะลุออกมาจากผ้าห่มด้วยพี่เหรอ
มาได้เวลานอนกันแล้ว
มาง่วงแล้ววะ
<laughs> ได้เวลาที่ข้านั้นจะขโมยคริสต์มาสแล้ว <laughs>
พวกเราตื่นแล้วเข้าเราจับอะไรได้ก็ไม่รู้มาดูแล้วเข้าน้อยไอ้พวกเด็กพวกนี้ทำอะไรกันเนี่ยจับตัวซานต้าแบบนี้ได้ยังไงซานต้าดีฮะพวกเราขอโทษนะเพราะเราไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมหมางอ
ไม่ได้ตั้งใจแต่แค่เหยียบซ้ำนิดเนี่ยซันต้าซันต้าซันต้า
ไอ้พวกเด็กชั่วปล่อยฉันออกไปเดี๋ยวนี้ไม่งั้นจะไม่ได้ของขวัญนะเฟ้ย
ขอลายเซ็นก่อนนะ
husky แกเชื่อไหมว่ามันเป็นซานต้าฉันว่าหน้าตามันคุ้นๆแล้วก็แปลกๆเป็นจำนวนมากเลยแกมาดูดิ
แต่เขาใส่หมวกมีหนวดด้วยนะพี่ลองหมาหนวดก็ได้
ซานต้าละมั้งเนาะอย่าคิดมากเลยเนาะ
ใช่
เด็กๆได้ทำผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงในการปล่อยซานต้าไป
ไอ้พวกเด็กโง่ <laughs> หลงกลจนได้
และแล้ว The Grinch ก็ได้ขโมยของขวัญทั้งหมดไป
เสร็จโจรละทีนี้
ทุกคนของขวัญเราหายไปไหนกันหมดก็ไม่รู้มาดูแล้วเข้า
ไหนอะ
เอาไอ้หมาโง่ทำไมแกไม่รู้จักดูแลเลยเนี่ย
ก็หมาเผลอหลับไปก็พี่หลอก
<laughs> ฉันอีกแล้วเหรอใครย้ายของขวัญไปตรงไหนหรือเปล่าไปดูต้นไม้ใหญ่ข้างนอกกันดีกว่า
ต้นไม้ข้างนอกก็ไม่เห็นมี ของขวัญเลยพี่หรอก
เฮ้ย husky มาดูนี่เร็วเข้า
นี่ไงของขวัญน่ะ
นี่ไงมีแสงฟุ้งฟิ้งด้วย
โอ้เหมือนมันจะมีร่องรอยของของขวัญเข้าไปในถ้ำนั้นเห็นเปล่า
หรือซานต้าเขาทำเป็น puzzle ให้เราเล่นเป็นปริศนาหรือเปล่าพี่เหรอ
เอ้ยไม่แน่บางทีถ้าเราตามเข้าไปแล้วอาจจะพบกับอะไรบางอย่างก็ได้
เฮ้ย husky ชอบอยู่แล้วของแบบนี้
อะ เดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดหมา husky ให้พี่ชายเชนนำไปเลย
เดินตามผู้ใหญ่หมาไล่กัดตั้งหาก
<laughs> จำนวนอะไรของแกวะเนี่ย
ว้าวของขวัญล่วงหล่นเต็มทางเลยพี่เหรอ
ของขวัญผีด้วยเดินทะลุได้
ลูกพี่ทำไมพี่ชายคนนี้ก็เดินเหมือนเขารู้ทางเลย
นั่นนะสิ husky เขาแปลกๆนะ husky พี่ชายคนเนี้ย
หรือเขาเป็นคนแอบขโมยของขวัญของพวกเรา
เออเขาหัวกับไอ้ซานต้าตรงเมื่อกี้เปล่าวะ
เอามาแจกแล้วก็เอากลับไปใหม่ของขวัญเวียนนี่นะพี่เหรอ
<laughs> ของขวัญเวียน
นี่มันแก๊งมิจฉาชีพ
โอ้โน husky เราต้องฝ่าน้ำแข็งแตกไปอย่าตกนะ husky นะ
ถ้าตกเป็นไง
อย่าได้หมายลอง husky ขอร้องละอุตส่าห์เล่นมาตั้งนาน
อ๋อโดนเลยแค่28 26วิแล้วเจ
โหคานเอาก็ถึง
นี่อะไรพี่ลอง do not enter
โอ๊ยเขาเตือนไว้ว่ากรุณาอย่าเข้าไปข้างใน
enter ไม่ได้แล้ว space bar ได้ไหม
ได้แหละมันจะ
เอาดูตรงนั้นสิมีทางเข้าอยู่ด้วย
แต่ก็เขียนว่าห้ามเข้านะพี่ชาย
ยิ่งห้ามเนี่ยเรายิ่งต้อง
ห้ามแปลว่าเข้าได้
<laughs> โอ้โน husky ฉันได้กลิ่นอะไรแปลกๆ
นี่มันเหมือนถ้ำน้ำแข็งเลยพี่เหรอ
เฮ้ยมีอะไรถล่มเขย่าเขย่าด้วยนิดนึง
นั่นไงของขวัญน่ะ
โอ้จริงด้วย husky นั่นไงของขวัญทั้งหมดที่ถูกขโมยมามันอยู่ตรงนั้นหมดเลยแต่ว่าเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย husky ในนั้นมีเพย์5ฉันด้วยฉันจำได้
รู้ไปแอบดูของขวัญแล้วเหรอ
เอ้ยอย่าไปบอกเขาเด็
ไอ้เจ้าพวกเด็กพวกนี้
แกไม่ควรจะเข้ามาที่นี่ยังไงล่ะ
โอ้โนนี่มันซานต้าที่เราจับได้ตอนนั้นนี่นะ
นั่นมันไม่ใช่ซันต้ามันเป็นซันต้าตัวปลอม husky มันคือไอ้ The Grinch
ก็ได้ว่าฉันยอมรับฉันไม่ใช่ซานต้าฉันคือ The Grinch ยังไงล่ะ <laughs>
โอ้กรีนจริงด้วยเราจำไม่ได้ได้ไงแค่ติดหนวดเองพี่แล้วก็ติดต้องแล้วตาถั่ว
แกอย่าหวังว่าจะได้ของขวัญคืนไปเลย
นินเนี่ยบังอาจหลอก husky เอาเจ็บมาก husky เจ็บมาก
เฮ้ย husky โอ้โหหลบเร็วเข้ามาซักฝุ่นไหมล่ะฮะอุ้ย husky แท่นอะไรวะรีบขึ้นมายืนก่อน
ว้าวลาวาสีเหลืองด้วยพี่เหรอ
husky ลาวาหายไปแล้วจังหวะเนี่ยหยายจ้ะ
นินเนี่ยบังอาจหลอก husky ตีตะตุบเขามัน
ตีเล็บขบตีเล็บขบโอ้ no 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 no
โนนนั่นหลบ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 
husky เพื่อนหายไปไหนหมดวะทำไมปล่อยให้เราเผชิญซานต้าตัวปลอมสองคน
เพื่อนเขามอบกันหมดแล้ว
จังหวะนี้แหละ husky ตีหัวเข่า
นินนะตีหัวเข่าหัวแข้งตีหน้าแข้งตีขนตีเล็บขบ
husky รู้ไหมไม้เอาไว้ทำอะไร
ไม่ฟาดดาพี่
เอาไว้ฟาดหน้าไอ้นี่ต่างหากเว้ย
ซึ่งเขาก็ด่าเหมือนพี่
ไอ้บังก็
นินนะตีเข้าไปอีกนิดเดียวเท่านั้น
husky เหมือนเราเอาไม้เกาขามาเกาให้มันเลย
นินในอีกนิดเดียวเท่านั้นพี่เราจะเอาชนะเขาได้แล้วพี่ลองหมาจมเข้าไปในขา
ตีไป อีกนิดเดียวอีกนิด ไอ้เจ
เจ
ไม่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 
ถึงเวลาเอาของขวัญกลับหมู่บ้านกันแล้ววู้ฮู้
ว้าวหน่อยแน่ไอพี่ชาย <laughs> husky ดูดิพอมีปัญหาไม่เคยเจอไอพี่ชายคนนี้เลย
โอ้เราสามารถ save คริสต์มาสไว้ได้จริงๆแล้วทุกคน
นี่ไงเอาของขวัญกลับมาหมดแล้ววู้ฮู้
อย่างงี้ต้อง
ตืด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 
ใช่แล้วทุกคนผมมีเรื่องสำคัญบางอย่างจะบอก คริสต์มาสเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเกี่ยวกับการให้ของขวัญกันอย่างเดียวหรอกนะ มันคือการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขทั้งกับเพื่อนแล้วก็ครอบครัว เพราะฉะนั้นเนี่ยมีความคิดว่าอยากจะชวน The Grinch เข้ามาร่วมคริสต์มาสกับพวกเราด้วยมันคงจะเป็นความคิดที่ดีมากเลยละเพราะว่าเขานั่นเหงามาก
จริงด้วยนะพี่ร็อคแถมเรามีของขวัญเยอะแยะเลยเราลองให้ของขวัญกับกรินช์ดูไหม
โอ้เรามีทางเลือกได้ฮัสกี้
ลูกพี่หมาเลือกไม่ได้
โอ้มันเป็นไอเดียที่บรรเจิดและล้ำเป็นอย่างมากลุยกันเลยเอาของขวัญไปให้ The Grinch เลย
เพราะไหนๆเพื่อนก็ออกหมดแล้วของขวัญเหลือเพียบ
คุณ Grinch ครับผมเนี่ยอยากจะขอโทษในเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นมานะผมเอาของขวัญมาให้คุณเป็นการไถ่โทษ
จะเอาของขวัญมาให้ข้าอย่างนั้นเหรอ
<laughs> ซึ้งจิตซึ้งใจเป็นจำนวนมากคนอย่างข้าไม่สมควรได้ของขวัญเลยจริงๆหัวใจพองโตนี่แน่พองโต3 เท่าขอบคุณทุกคนมากซาบซึ้งเป็นอย่างมาก <laughs> ฉันไม่เกลียดคริสต์มาสแล้วฉันรักคริสต์มาส
Merry Christmas ฮะพี่ชายกรินตัวเขียว
ทุกคนควรจะได้มีความสุขในวันนี้แม้พี่ชายกรินช์นายเองก็เหมือนกันนายเองก็มีได้นะคริสต์มาสนะ
จบจบ
นั่นแหละฮะทุกคน ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาแล้วก็ลูกพี่ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า Merry Christmas
จุดพลุแป๊บ
ว่าแต่คลิปนี้ลงวันไหนอะพี่ล็อก